สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องไทมี่นะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำเมนูไข่ลูกเขยนะครับผมเรามาดูวิธีการทำว่ามีอะไรบ้างของอะไรบ้างนะครับผมมาดูกันเลยนะครับผม อย่างแรกก็คือไข่ครับผมยังไม่ได้ต้มนะฮะยังนะเดี๋ยวก็ต้มทีหลังอันนี้จะเป็นพริกแห้งอันนี้จะเป็นผักชี น้ำปลา แล้วมะขามเปียกก็มีเราจะทดลอง เราจะทดลองน้ำส้มสายชูผสมน้ำนะฮะ อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บอันนี้เป็นน้ำเปล่านะฮะ แล้วเราก็ เริ่มทำกันเลยนะฮะ รอน้ำเดือดแล้วค่อยเอาไข่ลงนะครับผม แล้วเราก็กลับมาแล้วนะครับผม หลังจากที่เรารอน้ำเดือดเราก็เอาไข่ใส่ไปเลยนะครับผมนี่น้ำเริ่มเดือดแล้วฮะใส่ไปเลยฮะใส่ไปก่อนนะ ใส่ไป ใส่ไป แล้วเราก็รอถึงประมาณสัก15 ถึง 20 นาทีนะครับผม เอาไว้ แล้วไข่เราก็เดือดแล้วนะครับผมเราก็เอาไข่ขึ้นได้เลยนะครับผม แล้วรอให้ไข่เย็นแล้วก็ค่อยปอกอ่ะ ร้อนไปไม่ไหวอ่ะมือพองแน่นอน นี่ฮะไข่เรา สุกแล้วนะครับผม เราก็กลับมาแล้วนะครับหลังจากปอกไข่เสร็จนะครับผมเราก็เอาน้ำมัน ใส่กระทะ ให้มัน ลืมเสียปาก ให้มัน เดือดนะให้น้ำมันมันเดือดแล้วก็เอาไข่ลงไปทอดนะครับผม เราก็กลับมาแล้วนะครับผม ตอนนี้น้ำมันเราก็เดือดแล้วนะครับผมแล้วก็เอาไข่ลงทอดเลยครับ ไข่ นี่ลงทอดเลย นี่นะ ไฟแรงเกิน เอา โอเค หลังจากที่เราทอดไข่เสร็จแล้วเราไม่มี บอกไว้ก่อนนะเราไม่มี น้ำมะขามเปียกนะเราจะเอาน้ำส้มสายชูผสมน้ำนะเราจะลองนะฮะ เราก็เทน้ำส้มสายชูลงไปเลยครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ มีช้อนไหม ช้อนหน่อย แล้วเราก็เคี่ยวให้มันนั่นนะครับผม หลังจากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไปนะฮะ แล้วเราก็เคี่ยวจนให้มันยืดนะฮะ หลังจากที่เราควรเคี่ยวน้ำตาลเสร็จแล้วนะครับผมเราก็มาราดกันเลยนะฮะ นี่นะหลังจากที่เราเคี่ยวนะฮะ ราดไปเลยครับผม หลังจากเราราดน้ำตาลเสร็จ เอาพริกมาฮะ โอ้โหเสียบเข้าไปพริกเยอะ แล้วก็ผักชีฮะ โรยไป โอ้ผักชีเยอะ นี่ ติ้ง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 เป็นไงเป็นไง มันติดมือหมดเลยอ่ะ โอเคครับผมเสร็จแล้วครับ กัดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ชอบดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมช่อง TAT MY นะครับผมเอาไว้เจอ EP ใหม่นะครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับผม